สวัสดีครับ Apple มีเซอร์ไพรส์ปล่อย iOS 18.1 Beta 1 ที่มาพร้อมกับ Apple Intelligence ที่หลายคนรอคอย ซึ่งหลังจากที่ได้ใช้งานมาอย่างต่อเนื่อง ผมก็พบกับคุณสมบัติใหม่ๆเพิ่มเติมที่น่าสนใจและน่าใช้สุดๆ เราไปชมกันเลยครับ เมื่อพูดถึง Apple Intelligence เราก็มักจะนึกถึง Siri เป็นเรื่องแรก ซึ่งใน iOS 18.1 นี้ Apple ได้อัปเดต Siri ให้เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น มีหน้าตาการใช้งานที่น่าใช้ยิ่งกว่าเดิม แต่ตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชันเบต้านะครับ ยังมีอีกหลายๆ ส่วนที่จะได้รับการอัปเดตเพิ่มเติมในอนาคตครับ ในการใช้งาน Siri เวอร์ชันใหม่ นอกเหนือจากการกดปุ่ม Power ค้างไว้ การพูด Hey Siri หรือ Siri เฉยๆ เพื่อเปิดใช้งาน ซึ่งจะมีเอฟเฟกต์สีสันสดสวยล้อมรอบขอบของหน้าจอครับ ต่างจากเวอร์ชันก่อนหน้าที่จะแสดงเป็นวงกลมด้านล่างของหน้าจอ ลูกเล่นของ Siri ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะเอฟเฟกต์ในการเริ่มการทำงานของ Siri ก็ต่างกันไปตามวิธีการเรียกใช้งานด้วยครับ โดยเมื่อเราเรียกใช้ Siri จากการกดปุ่ม Power เอฟเฟกต์ก็จะพุ่งออกมาจากปุ่ม Power เราไปดูตัวอย่างกันครับ แต่ถ้าใช้คำว่า Hey Siri หรือ Siri เอฟเฟกต์จะพุ่งขึ้นมาจากด้านล่าง เราไปดูกันเลยครับ Hey Siri นี่เป็นลูกเล่นที่มีเสน่ห์มากๆ Hey Siri เพื่อนๆไปเลือกใช้กันได้เลยครับ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ต้องการใช้เสียง เช่น อยากใช้งานส่วนตัว ใช้งานในที่สาธารณะ ในห้องสมุด ห้องประชุม หรือที่อื่นๆ เราสามารถแตะที่ขอบด้านล่างของหน้าจอ 2 ครั้ง เพื่อเปิดคีย์บอร์ดในการพิมพ์เพื่อทำการสอบถาม Siri ได้เลยครับ สะดวกต่อการใช้งานสุดๆ และในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ เราสามารถสอบถามวิธีการใช้งาน iPhone และ iPad ได้แล้วครับ ไปดูตัวอย่างกันครับ How can I back up to iCloud?
To back up to iCloud,
โดย Siri จะแสดงคำแนะนำทีละขั้นตอนขึ้นมาให้ทราบเลยครับ และเราสามารถแตะบนคำแนะนำเพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วย ต่างจากที่ก่อนหน้านี้ Siri จะทำการค้นหาเนื้อหาจากเว็บ แล้วแสดงผลลัพธ์ขึ้นมา เพื่อให้เราแตะไปดูผ่านเว็บอย่างเดียว แต่ตอนนี้แสดงขั้นตอนขึ้นมาให้ทราบเลยครับ Siri ยังรองรับการถามข้อมูลต่อเนื่อง และการเปลี่ยนคำถามระหว่างกึ่งกลางข้อความได้ด้วยครับ หนึ่งในความสามารถของ Apple Intelligence ใน iOS 18.1 ขึ้นไปที่มีประโยชน์มาก ๆ นั่นคือ การสรุปเนื้อหาจากหน้าเว็บเพจใน Safari ครับ เมื่อเราเปิดเว็บเพจใด ๆ ขึ้นมา แล้วเข้าสู่โหมดการอ่านหรือ Reader Mode ด้วยการแตะไอคอนหน้าช่องในการป้อนลิงก์ URL ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะ Show Reader เพื่อเข้าสู่โหมดการอ่าน เมื่อเข้าสู่โหมดการอ่าน สังเกตได้จากไอคอนทางซ้ายมือในแถบของการป้อนลิงก์จะแสดงเป็นหน้าเอกสารพื้นหลังสีดำ ในหน้าเว็บเพจที่แสดงขึ้นมานี้ เพื่อนๆจะเห็นปุ่ม Summarize แสดงขึ้นมา ซึ่งเราสามารถแตะเพื่อสรุปเนื้อหาของหน้าเว็บเพจนั้นได้ง่ายๆ โดย AI จะสรุปเนื้อหาของหน้าเว็บเพจมาแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราอ่านได้ทันที คุณสมบัติใหม่นี้ช่วยประหยัดเวลาน่าใช้มากๆ และจะได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องในอนาคตครับ ในแอป Mail ตามปกติสำหรับอีเมลจดหมายข่าว อีเมลโฆษณา หลังจากชื่อผู้ส่งจะเป็นชื่ออีเมล ถัดมาจะแสดงตัวอย่างรายการเนื้อหาของอีเมล ซึ่งมักจะเป็นเนื้อหา preview หรือเนื้อหา clickbait ที่เตรียมไว้เพื่อให้เรากดเปิดอ่านอีเมล แต่ด้วย Apple Intelligence ตอนนี้ตัวอย่างเนื้อหาอีเมลในบรรทัดที่ 3 และ 4 จะเป็นการสรุปเนื้อหาของอีเมลแสดงขึ้นมาแล้วครับ เพื่อให้เราดูได้อย่างรวดเร็วว่าอีเมลนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร นี่เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์มากๆ ทำให้การเลือกอ่านเลือกดูอีเมลทำได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเยอะ และไม่ถูกหลอกด้วยข้อความตัวอย่างที่เตรียมไว้ในบรรทัดแรกๆ เพื่อหลอกให้เราเปิดอ่าน แต่เนื้อหาจริงๆ ไม่น่าสนใจ หรือหลอกให้เราคลิกเปิดดูอีเมล โดยเราสามารถสังเกตได้ง่าย ๆ ว่าอีเมลนั้นๆ มีการสรุปเนื้อหา ด้วยไอคอนรูปลูกศรชี้ลงแล้วโค้งไปทางขวา โดยมีเส้นบรรทัดเนื้อหาอีเมลข้างๆ ไอคอนนี้จะแสดงขึ้นด้านหน้าของข้อความที่มีการสรุปครับ คุณสมบัตินี้ตอนนี้รองรับเฉพาะภาษาอังกฤษ ยังไม่รองรับภาษาอื่นๆนะครับ และสำหรับอีเมลปกติทั่วไปที่มีเนื้อหาตามปกติ เนื้อหาเข้าสู่เรื่องที่ต้องการสื่อสาร จะไม่มีการสรุปอะไร ยังคงแสดงตามปกติเหมือนเดิมครับ โดยคุณสมบัติในการสรุปนี้ จะแสดงให้ทราบจากการแจ้งเตือนในหน้าจอล็อก และหน้าจอรายการแจ้งเตือนด้วยเช่นกันครับ เมื่อเปิดอีเมลใดๆขึ้นมาอ่าน ด้านบนของอีเมลจะมีปุ่ม Summarize เมื่อแตะปุ่มนี้ Apple Intelligence จะสรุปเนื้อหาในอีเมลให้เราอ่านได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องอ่านอีเมลทั้งหมดได้ด้วยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เมื่อเราเลือกตอบอีเมลใดๆ Apple Intelligence จะวิเคราะห์เนื้อหาอีเมล และเตรียมคำตอบให้เราเลือกใช้ผ่านคุณสมบัติ Smart Reply ได้ทันที โดยข้อความที่แสดงขึ้นมาจะมีภาพเคลื่อนไหวสีสันสดใสให้ทราบด้วยครับ ซึ่งคุณสมบัตินี้จะรองรับในแอปข้อความเวลาที่เราตอบข้อความด้วยเช่นกันครับ เมื่อแตะเลือกข้อความ Apple Intelligence จะสร้างคำตอบอีเมล และพิมพ์ตอบให้กับเราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องคิดเนื้อหาไม่ต้องพิมพ์ตอบเองเลยครับ สะดวกต่อการใช้งานสุดๆ จากนั้นเราสามารถพิมพ์คำทักทายเริ่มต้นอีเมล และพิมพ์ข้อความปิดท้ายอีเมลได้ตามต้องการเลยครับ ในแอปรูปภาพหัวข้อ Memories Apple ได้เตรียมคุณสมบัติใหม่ Create Memory Movie ให้เราเปลี่ยนภาพและวิดีโอเป็นภาพยนตร์พร้อมเสียงประกอบได้ง่าย ๆ ด้วยการแตะและพิมพ์ข้อความที่ต้องการอธิบายความทรงจำจากรูปภาพและวิดีโอของเรา คล้ายๆ กับการพิมพ์ prompt ในการระบุสิ่งที่เราต้องการสร้างจากโปรแกรม AI ต่างๆ นั่นเองครับ แต่นี่เป็นการสร้างรูปจากวิดีโอที่เรามีอยู่ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้แตะปุ่มส่งหรือ Done Apple Intelligence จะสร้างผลลัพธ์ให้กับเราโดยอัตโนมัติเลยครับ โดยการทำงานตรงนี้จะใช้เวลาครู่หนึ่งในการประมวลผลภาพและวิดีโอต่างๆ ในเครื่องของเรา ที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับคำหรือข้อความที่เราพิมพ์ เพื่อรวบรวมจัดเรียงมาแสดงเป็นภาพยนตร์ ในตัวอย่างนี้ผมขออนุญาตเบลอภาพนะครับ เพราะมีรูปคนอื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆใช้งานจะมีเอฟเฟกต์การรวบรวมภาพและวิดีโอที่ทำออกมาได้อย่างน่าสนใจมากครับ เมื่อขั้นตอนเสร็จแล้วภาพยนตร์ของเราจะแสดงขึ้นมา พร้อมให้เราแตะเพื่อเปิดดูเปิดฟังเสียงดนตรีที่คัดสรรมาอย่างดี ดูได้อย่างเพลิดเพลินเลยครับ เราไปดูกันต่อในส่วนของ Writing Tools ซึ่งเป็นเครื่องมือในการช่วยเขียนที่ทำได้เจ๋งมากๆครับ โดยเมื่อเราพิมพ์ข้อความในแอปใดๆ แล้วแตะเลือก เช่น ในแอป Mail Page Note หรือแอปต่างๆ รองรับการใช้งานได้หมดครับ เราไปดูตัวอย่างในแอป Note กัน ด้านล่างเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อเลือกข้อความแล้วเครื่องมือใหม่จะแสดงขึ้นมา ประกอบด้วย Proofread Rewrite และไอคอน Apple Intelligence การแตะ Proofread จะใช้ Apple Intelligence ในการอ่านเนื้อหา และตรวจเช็คเนื้อหา แก้ไขให้กับเราเหมือนมีกองบรรณาธิการมาตรวจการใช้คำ การตรวจการสะกด และการเลือกคำที่เหมาะสม การตัดคำที่ไม่จำเป็นให้กับเราสะดวกสุดๆเลยครับ เช่นในตัวอย่างนี้ Proofread บอกว่ามีการแก้ไขใน 2 ส่วน พร้อมไฮไลท์ให้ทราบด้วยครับ เราไปดูที่รายการแรกบอกว่ามีคำที่หายไป ควรจะแทรกคำว่า us ตรงนี้ด้วยครับ ถัดมาบอกว่าตรงนี้ควรจะตัดคำว่า a ออกไป นี่เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆ เหมือนมีคนมาตรวจงานตรวจการเขียนให้เราเลยครับ เพื่อนๆยังสามารถแตะปุ่ม Original เพื่อสลับดูต้นฉบับได้ รวมถึงแตะ Revert เพื่อย้อนกลับได้ด้วยครับ เราไปดูกันต่อที่ Rewrite คุณสมบัตินี้ Apple Intelligence จะเขียนข้อความใหม่ให้กับเราทันที โดยจะมีตัวเลือกปุ่ม Original ให้เราแตะดูต้นฉบับได้ หรือแตะ Retry เพื่อเขียนใหม่ โดยเมื่อเขียนใหม่แล้ว จะมีปุ่ม Undo และ Redo แสดงขึ้นมาด้วย เรายังสามารถแตะ Revert เพื่อย้อนกลับได้ ในกรณีที่เราได้ผลลัพธ์ที่พอใจแล้วให้แตะ Done เพื่อใช้ผลลัพธ์ในการเขียนใหม่ได้เลยครับ การแตะไอคอน Apple Intelligence จะเปิดการทำงานในส่วน AI ทั้งหมด โดยจะมีให้เลือกทั้ง Proofread Rewrite และตัวเลือกในการเขียนใหม่ ระหว่าง Friendly เป็นการเขียนข้อความแบบกันเองมากขึ้น Professional เขียนแบบดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น หรือ Concise เขียนแบบกระชับมากขึ้น เช่น เราลองไปดูตัวอย่าง Friendly จะเห็นว่าข้อความของเราถูกปรับใหม่ ให้ดูเป็นกันเองมากขึ้น พร้อมตัวเลือก Revert Original และ Retry เหมือนที่เราเห็นในการทำงานส่วน Rewrite ก่อนหน้านี้ครับ เราลองไปดู Professional กันบ้าง จะเห็นว่าเนื้อหาดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น รูปแบบคำคัดสรรมาอย่างดี สุภาพ เขียนให้กับเราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องคิดคำเองเลยครับ สุดท้าย Concise ปรับให้เนื้อหาสั้นและกระชับ เข้าประเด็นตรงประเด็นได้อย่างรวดเร็ว เพื่อนๆ สามารถเลือกรูปแบบสลับเลือกใช้ได้ตามใจต้องการเลยครับ ด้านล่างเรายังสามารถสั่งให้สรุปเนื้อหา แสดงจุดสำคัญ เปลี่ยนข้อความเป็น list รายการหรือเป็นตารางได้ด้วย เช่น เมื่อเลือก Summary Apple Intelligence จะสรุปเนื้อหามาให้ พร้อมตัวเลือก Copy ในการ Copy ข้อความ Replace แทนที่ข้อความต้นฉบับด้วยข้อความที่สรุป หรือแชร์เพื่อเลือกแชร์ข้อความผ่านช่องทางต่างๆ ได้ด้วยครับ ถัดมา Key Point จะแสดงจุดสำคัญ โดยจะมีตัวเลือกในการ Copy แทนที่และแชร์เหมือนกันครับ สำหรับ List จะแปลงข้อความของเราเป็น list รายการ เพิ่ม bullet ด้านหน้าแต่ละรายการให้กับเราโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องสร้างเองให้ยุ่งยากและเสียเวลาเลยครับ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างตารางจากข้อความของเราได้ด้วย เปลี่ยนเนื้อหาข้อความต่างๆของเราให้อยู่ในรูปแบบของตารางโดยอัตโนมัติ สะดวกต่อการใช้งานมากเลยครับ ซึ่งความสามารถของเครื่องมือเขียนนี้ไม่จำกัดเฉพาะข้อความที่เราเขียนหรือ Copy มาเท่านั้นนะครับ เพราะสามารถใช้กับเนื้อหาข้อความในแอปต่างๆ ได้ด้วย เช่น เนื้อหาบนเว็บ เมื่อเราเปิดแอป Safari ขึ้นมา แล้วไฮไลท์เลือกข้อความในหน้าเว็บ ในเมนูที่แสดงขึ้นมาจะมีคำสั่ง Writing Tool แสดงขึ้นมา เมื่อแตะเลือกก็จะมีตัวเลือกต่างๆ แสดงขึ้นมา เช่น ถ้าต้องการให้สรุปเนื้อหาก็สามารถทำได้ หรือแสดงจุดสำคัญ แสดงเป็นรายการ แสดงเป็นตาราง เป็นต้น เช่น เมื่อเลือก Summary Apple Intelligence จะสรุปเนื้อหามาให้ พร้อมตัวเลือก Copy ในการ Copy ข้อความ หรือเลือกที่จะแชร์ก็ได้ครับ จากนี้ไปการอ่านเนื้อหาจากเว็บจากแอปต่างๆ ก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วครับ หนึ่งในคุณสมบัติที่ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกรอคอยกันมานานนับ 10 ปี ตอนนี้มาให้ใช้งานแล้วครับ นั่นคือการบันทึกเสียงการโทร จากนี้ไปคุยกับใครสามารถบันทึกเสียงเก็บไว้ใน iPhone ได้แล้วครับสำหรับคุณสมบัตินี้เปิดมาให้ทดลองทดสอบการใช้งานบน iOS 18.1 Beta 1 ที่เปิดให้นักพัฒนาที่ลงทะเบียนเอาไว้ สามารถติดตั้งและใช้งานบน iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max กันได้แล้วครับ วิธีการบันทึกเสียงการโทรก็ทำได้ง่ายมากครับ เมื่อเราทำการโทรและผู้รับกดรับสายแล้ว ไอคอนบันทึกเสียงที่มุมบนซ้ายจะสว่างขึ้นมา พร้อมให้แตะใช้งาน เมื่อแตะเลือกแถบการบันทึกเสียงจะแสดงขึ้นมากึ่งกลางหน้าจอ พร้อมแสดงข้อความว่า This call will be recorded พร้อมนับถอยหลัง ถ้าต้องการยกเลิกเราสามารถแตะปุ่ม X ทางด้านขวาเพื่อทำการยกเลิกได้ครับ เมื่อการบันทึกเสียงเริ่มต้น จะมีเสียงพูดบอกว่า
This call will be recorded.
เพื่อบอกให้ผู้รับทราบด้วยว่าการสนทนานี้จะมีการบันทึกเสียง ซึ่งเป็นสิทธิที่ผู้รับสามารถทราบข้อมูลตรงนี้ด้วยครับ จากนั้นการบันทึกเสียงจะเริ่มต้นขึ้น โดยจะมีการแจ้งเตือนจากแอป Note แสดงขึ้นมาว่า Take note on this call ด้วยวิธีง่ายๆนี้เราก็สามารถบันทึกเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์ได้แล้วครับ สามารถนำมาเปิดฟังภายหลังได้ ในหน้าจอนี้เราจะเห็นแถบการทำงานอยู่ตรงกลางหน้าจอ ด้านบนจะแสดงสถานะการใช้ไมโครโฟนด้วยครับ ในแถบตรงกลางนี้ยังแสดงแถบคลื่นเสียง ระยะเวลาที่ใช้ในการบันทึกเสียง รวมถึงปุ่มในการหยุดการบันทึกเสียงอีกด้วยครับ เมื่อบันทึกเสียงการสนทนาตามต้องการแล้ว วิธีการหยุดการบันทึกเสียงทำได้ง่ายๆ 2 วิธีครับ วิธีแรกคือการวางสาย การบันทึกเสียงจะหยุดโดยอัตโนมัติ พร้อมกันนั้นจะมีการแจ้งเตือนแสดงขึ้นมาว่า Will save calls ซึ่งเราสามารถแตะเพื่อดูการโทรที่บันทึกไว้ในแอป Note ได้ทันที หรือจะเปิดแอป Note ขึ้นมาภายหลังเพื่อดูรายการเสียงที่บันทึกไว้ก็ได้ครับ สำหรับวิธีที่ 2 ในการหยุดการบันทึกเสียง วิธีนี้จะทำได้อย่างยืดหยุ่นมากกว่าครับ โดยเมื่อเราโทรหาใครแล้วผู้รับทำการรับสาย จากนั้นเมื่อเราเริ่มต้นการบันทึกเสียง เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการหยุดการบันทึกสามารถทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการแตะปุ่มสีแดงหยุดการบันทึก การบันทึกเสียงจะหยุดลงแต่ยังไม่วางสายนะครับ โดยจะมีข้อความบอกขึ้นมาว่า
This call is no longer being recorded.
เพื่อให้ผู้รับทราบว่าเราได้หยุดการบันทึกเสียงแล้ว ซึ่งในการหยุดบันทึกเสียงโดยไม่วางสายนี้ ถ้าต้องการบันทึกเสียงใหม่ก็สามารถทำได้อีก ด้วยการแตะปุ่มบันทึกเสียงด้านบน และสามารถหยุดและบันทึกต่อทำซ้ำหลาย ๆ ครั้งได้ตามต้องการเลยครับ จนกว่าจะวางสาย โดยแต่ละครั้งในการบันทึกเสียงจะถูกแยกกันนะครับ ไม่ได้ต่อกันโดยอัตโนมัติ พร้อมกันนั้นก็จะมีการแจ้งเตือนจากแอป Note แสดงขึ้นมาว่า Will Save Calls ซึ่งเราสามารถแตะเพื่อดูการโทรที่บันทึกไว้ในแอป Note ได้ทันที เมื่อสนทนาเสร็จแล้วก็สามารถวางสายได้เลยครับ ในการเปิดฟังไฟล์เสียงที่บันทึกไว้ในแอป Note ตัวแอปจะสร้างรายการเสียงที่บันทึก แยกสำหรับแต่ละการสนทนา การสนทนาครั้งไหนที่บันทึกเสียงแล้วหยุดและบันทึกต่อ ก็จะแสดงเป็นรายการต่อกันไปครับ แต่ละรายการจะบอกว่าสนทนากับใคร พร้อมแสดงเดือน วัน ปี เวลาที่บันทึก ความยาวของเสียงบันทึก และสรุปข้อความถอดเสียงสั้นๆ ซึ่งเราสามารถแตะปุ่ม play เพื่อฟัง หยุดชั่วคราว ฟังต่อ หรือแตะปุ่มเพื่อเลื่อนไปข้างหน้าหรือถอยหลังครั้งละ 15 วินาทีด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้นเรายังสามารถแตะบนรายการเสียงที่บันทึก เพื่อเปิดการแสดงผลแบบเต็มจอ ซึ่งเราสามารถเลื่อนดูแถบคลื่นเสียง ดูเวลาควบคุมการเล่นได้ และเรายังสามารถแตะปุ่มโคดเครื่องหมายคำพูด เพื่อสลับการเปิดและปิดการถอดข้อความเสียงที่บันทึก เป็นตัวอักษรข้อความได้ด้วยครับ สะดวกต่อการใช้งานและมีประโยชน์สุดๆ ในหน้าจอนี้เรายังสามารถแตะปุ่ม Summary เพื่อสรุปข้อความถอดเสียงได้ด้วย โดยในหน้าจอสรุปเพื่อนๆสามารถแตะปุ่มแชร์เพื่อแชร์ข้อความได้ รวมถึงการ Copy ข้อความเพื่อนำไปใช้ในแอปอื่นๆได้ด้วยครับ เมื่อย้อนกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้า ในหน้าจอนี้เราสามารถแตะปุ่มเมนูรูปจุด 3 จุดด้านบน เพื่อเปิดเมนูในการเปลี่ยนชื่อ เซฟข้อความถอดเสียงไปยังแอป Note Copy ข้อความถอดเสียง ค้นหาคำในข้อความถอดเสียง เซฟไฟล์เสียงไปยังแอปไฟล์ แชร์ไฟล์เสียงผ่านช่องทางต่างๆ หรือลบได้ด้วยครับ ถ้าต้องการออกจากหน้าจอนี้ให้แตะ Done หรือแตะบนหน้าจอแล้วปัดลงมา ในหน้าจอแสดงรายการเสียง เรายังสามารถแตะบนรายการใดๆค้างไว้ เพื่อเปิดเมนูในการ Copy แชร์ เปลี่ยนชื่อหรือลบได้ด้วยครับ นอกจากนี้ในแอป Notes iOS ยังได้สร้างโฟลเดอร์ใหม่ชื่อ Call Recordings เพื่อจัดเก็บไฟล์เสียงบันทึกการโทร ให้เราเลือกดูเลือกใช้ได้ง่ายๆอีกด้วยครับ นี่เป็นคุณสมบัติใหม่ล่าสุดในการบันทึกเสียงการโทร และถอดเสียงข้อความของ iOS 18.1 ที่น่าใช้และมีประโยชน์สุดๆ ดีต่อใจ รอคอยกันมานาน ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 18.1 แล้ว ไปลองใช้งานกันได้เลยนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติโฟกัส เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่หัวข้อ Focus แล้วแตะเลือก เราจะเห็นโฟกัสใหม่ชื่อ Reduce Interruptions ถูกเพิ่มเข้ามา ซึ่งโฟกัสนี้สามารถเปิดจากศูนย์ควบคุมหรือ Control Center ได้เช่นกันนะครับ โดยโฟกัสใหม่นี้ออกแบบมาสำหรับลดการรบกวนหรือการขัดจังหวะ โดย Apple Intelligence จะเลือกแสดงเฉพาะการแจ้งเตือนที่สำคัญเท่านั้น การแจ้งเตือนที่ไม่สำคัญ เช่น อีเมลโฆษณาจะไม่แสดงขึ้นมา แต่การแจ้งเตือนต่างๆ เช่น ข้อความจากสมาชิกในครอบครัว อีเมลจากสมาชิกในครอบครัวจะแสดงขึ้นมาครับ ในหน้าจอการตั้งค่านี้ เมื่อแตะเลือกโฟกัสใหม่ที่เพิ่มเข้ามา เพื่อนๆจะเห็นสวิตช์ Intelligent Breakthrough and Silencing เพื่อให้เราสามารถแตะเปิดหรือปิดการใช้งานคุณสมบัติ Apple Intelligence ในโฟกัสนี้ได้ด้วยครับ ด้านล่างเราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ด้วยว่า จะให้ผู้คนแอปไหนแจ้งเตือนได้ สามารถตั้งค่าการแสดงการแจ้งเตือนได้ เช่น การเปิดหรือปิดการแสดงในหน้าจอล็อก การซ่อนตัวเลขการแจ้งเตือน การเปิดหรือปิดการเล่นเสียงการแจ้งเตือนการโทรและการแจ้งเตือนตลอดเวลา ในขณะที่ iPhone ล็อกอยู่หรือปลดล็อก และการปรับโทนสีของหน้าจอล็อกให้มืดลงเมื่อเปิดโฟกัสนี้ เราไปดูตัวอย่างกันครับ ด้วยการแตะเปิดใช้งาน จากนั้นไปที่หน้าจอล็อก แล้วเปิดการทำงานของโฟกัสผ่านศูนย์ควบคุม เมื่อเรากลับไปที่หน้าจอล็อกอีกครั้ง จะเห็นว่าหน้าจอล็อกมีสีที่มืดลง และด้านล่างบอกโฟกัสที่เราใช้ ให้เรารู้ว่าตอนนี้เราใช้โฟกัส Reduce Interruptions นั่นเองครับ และเมื่อกลับไปที่การตั้งค่าโฟกัส ด้านล่างก็มีการตั้งค่าต่างๆ ที่เราสามารถเลือกใช้ได้ เช่น การเลือก Wallpaper การเลือกหน้าจอ Home เป็นต้นครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ ในหน้าจอการตั้งค่าโฟกัส เมื่อเราแตะเลือกโฟกัสใดๆ เพื่อนๆจะเห็นว่า Apple ได้เตรียมสวิตช์ Intelligent Breakthrough and Silencing เพื่อให้เราสามารถแตะเปิดหรือปิดการใช้งานคุณสมบัติ Apple Intelligence ในทุกๆโฟกัสได้ด้วยครับ รวมถึงโฟกัสใหม่ที่เราสร้างขึ้น ไม่ได้จำกัดเฉพาะโฟกัสใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ใครใช้โฟกัสอะไรก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้เลยครับ ในการอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ Apple ได้เพิ่มข้อมูลขนาดของ Apple Intelligence มาให้ทราบด้วยครับ วิธีดูขนาดไฟล์ก็ทำได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอน Settings แตะ General แตะ iPhone Storage แล้วเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะ iOS Apple ได้เพิ่มขนาดไฟล์ในการทำงานส่วน Apple Intelligence มาให้ทราบด้วยครับ โดยในเวอร์ชันแรกนี้มีขนาดไฟล์ที่ 2.86 กิกะไบต์ครับ ในส่วนของการตั้งค่า Privacy and Security เมื่อเราแตะเลือกแล้วเลื่อนลงไปด้านล่างสุดของหน้าจอการตั้งค่า Apple ได้เพิ่มการตั้งค่า Apple Intelligence Report เข้ามา เพื่อเราสามารถแตะเปิดดูรายการการทำงานของ Apple Intelligence ได้ด้วยครับ โดยสามารถเลือกช่วงระยะเวลาการรายงาน ระหว่าง 15 นาที 7 วันหรือปิด โดยสามารถเลือกการส่งรายงานและเปิดดูรายการการใช้งานได้ตามต้องการครับ เช่น ดูว่ามีการเข้าถึงความเป็นส่วนตัวอะไรบ้าง เราสั่งงานอะไรบ้าง เมื่อไหร่ ซอฟต์แวร์และส่วนประกอบใดๆที่เกี่ยวข้อง พร้อมรายละเอียดต่างๆ มากมายเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถเปิดเข้าไปแล้ว Export รายงานมาดูได้ครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า Apple Intelligence ทำงานอย่างปลอดภัย และปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเราอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้เป็นคุณสมบัติใหม่ในส่วนของ Apple Intelligence ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS 18.1 Beta 1 ซึ่งความสามารถของ Apple Intelligence นี้รองรับเครื่องในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ซึ่งนี่เป็นคุณสมบัติใหม่บางส่วนของ Apple Intelligence เท่านั้นนะครับ ยังมีอีกหลายๆ ส่วนที่จะปล่อยมาให้อัปเดต ให้ทดลองทดสอบกันในอนาคต มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามข้อมูลการอัปเดตได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ